เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาทีผู้บัญชาการทหารอากาศไม่กดดันทำหน้าที่สวถูกกลุ่มการเมืองจับตายันสาธารณรัฐทำไม่ได้ สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีประธานปปช.พร้อมรับคำร้องเรืองไกรจี้สอบบ้านหลวงนายกรัฐมนตรีหากเข้าข่ายผิดกฎหมายอื่น สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีโฆษกรัฐบาลยันกระทรวงการคลังลุยดำเนินคดีคนฉวยโอกาสคนละครึ่งแล้วหลังประชาชนร้องเรียน สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีปารีณายื่นหนังสือกรรมาธิการกฎหมายตรวจสอบการครอบครองที่ดินแม่ธนาธรชี้ร้องเรียนก่อนแต่คดีกลับไม่คืบหน้าล่าสุด สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีกระทรวง ดี อี เอส ยื่นดำเนินคดี สี่ร้อยเก้าสิบหก ยู อาร์ แอล โพสต์ผิดกฎหมายความมั่นคงและพรบคอมพิวเตอร์เจอตัวแล้ว สิบเก้า รายเตือนแม้ใช้บัญชีอวตารเจ้าหน้าที่ก็สืบพบ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup